สวัสดีครับกับผมนายวัฒวุฒิวสอนนักเรียนในเรือรุ่นที่ เก้าสิบแปดนักเรียนทหารรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้จะมาแนะนำของเล่นในเครือของ เดกาโรโบ ชื่อเจ้าเดกะไบค์ ในโหมดนี้แปลงเป็นหุ่นยนต์อยู่ เดี๋ยวผมทำการปรับให้มัน กลายเป็น มอเตอร์ไซค์ วิธีแปลงครับ อย่างแรกก่อนเราต้องถอดชิ้นส่วนพวกโครเมียม ดึงตรงตามมุมที่มันปักนะครับ ดึงตรงออกมา ดึงออกมาก่อน ทั้งหน้าอก ทั้งอานข้างหลัง สามเหลี่ยมที่ก้น ดึงออกมาก่อน ไอพ่นดันไปที่ข้างหลัง ดันที่ข้างหลัง แบบนี้ หลังจากนั้นทำการถอดขาออกมาตรงๆ ก็ดึงตรงๆครับ ดึงมาตรงๆ หลังจากนั้นมาดูที่ข้อขานะครับ จะมีสีดำตรงนี้ล็อกอยู่ กดปิดมันซะ แล้วก็ดัน เหมือนกันทั้งสองข้างครับ สีดำ ตรงนี้ดันปิด แล้วปิดตรงนี้ซะ นำมันมาใส่ล็อกกัน แบบนี้ ตรงนี้จะมีเดือยตัวเมีย เรานำมาสวมทับกับเดือยตัวผู้ นี่ครับ มันจะตั้งได้ หลังจากนั้นทำการ เอาเจ้าตัวโครเมียมนะครับ ให้ล้อมันแตะที่พื้น วิธีจำนะครับ ให้ล้อแตะที่พื้น แล้วก็ใส่เข้าไปตรงด้านข้าง ให้ล้อมันแตะที่พื้น ใส่เข้าไปที่ ด้านข้าง แบบนี้ ต่อมานำเจ้า สามเหลี่ยมนะครับ หัวรถมอเตอร์ไซค์ ใส่บริเวณที่ต้นขาตรงนี้ เรียบร้อยครับ ต่อไป นำแฮนด์หรือกำหมัดของเราใส่บริเวณด้านข้างตรงนี้ นี่ครับ ต่อมาอานมอเตอร์ไซค์บิด แล้วใส่บริเวณด้านหลัง นี่ครับ จะได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ไม่ยากเลยครับ ง่ายๆ แต่ต่อมาเราต้องการให้มัน มีผู้ขับขี่ ก็คือเอาเจ้าตัว เดกาโรโบ เนี่ย โอ้ มาเป็นผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ เราทำการ ถอดขา ที่เป็นสีน้ำเงินและสีเขียวออก เมื่อถอดออกเสร็จ ดันไปทางด้านหน้า ดันไปทางด้านหน้า อุ้งมือดันขึ้น อุ้งมือดันขึ้น แล้วก็ใส่ไปบริเวณต้นขาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เนื่องจากเป็นสินค้ามือสองอาจจะมีความไว ใจร้อนอาจจะหักคามือ เห็นไหมครับ จะใส่ได้พอดี หลังจากนั้นเอาเจ้าตัวสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ย ใส่บริเวณด้านข้าง ใส่บริเวณด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ครับ สีน้ำเงินอยู่แบบนี้ สีเขียวอยู่แบบนี้ อันนี้ก็แอนไป แล้วขับมอเตอร์ไซค์ วิ่งได้จริงครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะสามารถรวมเป็นเจ้าหุ่นยนต์ซูเปอร์เดกะโรโบได้ ซึ่งก็มีคลิปแยกไว้แล้ว เล่นไม่ยากครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ